สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องนอกบ้านจะพาทุกคนไปสำรวจ จอร์เจีย ประเทศเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในรอยต่อของยุโรปและเอเชีย ดินแดนที่เหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยาย จอร์เจียมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 3,000 ปี เป็นแหล่งกำเนิดของไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และเคยเป็นศูนย์กลางของเส้นทางสายไหม มีปราสาทโบราณ หมู่บ้านที่หยุดเวลาไว้ และทิวทัศน์ที่ทำให้ใจสั่น จอร์เจียคือที่ที่สายเดินทางต้องหลงรัก ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดทริปสุดพิเศษแบบนี้ ไปลุยกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ทบิลิซี เมืองหลวงที่ผสมผสานความเก่าและใหม่ได้แบบลงตัวสุดๆ ย่านเมืองเก่าที่นี่เหมือนเดินเข้าไปในนิทาน มีบ้านเรือนสีพาสเทล ถนนหินแคบๆ และกลิ่นโชติของขนมปังจอร์เจียอบใหม่หอมฟุ้ง เดินไปไม่กี่ก้าว คุณจะเจอโบสถ์เมเตขีริมแม่น้ำคูรา สร้างในศตวรรษที่ 13 ซึ่งดูเหมือนฉากที่เจ้าหญิงจะโผล่มายืนเมื่อไหร่ก็ได้ อย่าพลาดขึ้นกระเช้าไปป้อมนาฬิกาลา ซึ่งมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 เพื่อชมวิวเมืองแบบพาโนรามา และถ้าอยากสัมผัสประวัติศาสตร์ ลองแวะโรงอาบน้ำกำมะถันในย่านอบาโนทูบานิ ซึ่งตำนานเล่าว่าน้ำพุร้อนที่นี่คือจุดเริ่มต้นของเมืองทบิลิซีเมื่อกว่า 1,500 ปีก่อน ที่นี่คุณจะรู้สึกเหมือนย้อนไปสมัยที่กษัตริย์และนักเดินทางพักผ่อนในบ่อน้ำร้อนนี้ จากเมืองหลวงเราไปต่อที่อุสกุลี หมู่บ้านที่สูงที่สุดในยุโรป ในภูมิภาคสวาเนติ ที่นี่คือมรดกโลกของยูเนสโก ด้วยหอคอยหินเก่าแก่ที่สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 ถึง 12 เพื่อปกป้องชาวบ้านจากผู้รุกราน ดูเหมือนปราสาทของอัศวินในเทพนิยายเลยใช่ไหม ลองนึกภาพท่านตื่นเช้ามา เห็นหมอกลอยเหนือยอดเขาคอเคซัส จิบชาสมุนไพรท้องถิ่น และฟังเรื่องเล่าของชาวสวานที่แข็งแกร่ง ซึ่งรักษาวัฒนธรรมของตัวเองมานานนับพันปี ที่นี่เหมือนย้อนเวลากลับไปสมัยยุคกลาง และการเดินทางมาที่นี่ก็คุ้มสุดๆ เพราะวิวภูเขาจะทำให้คุณลืมไม่ลง ต่อไปเราไปผจญภัยที่วาสเซีย เมืองถ้ำที่เหมือนหลุดจากนิยายแฟนตาซี สร้างในศตวรรษที่ 12 ภายใต้การปกครองของราชินีทามาผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคทองของจอร์เจีย วาสเซียเคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนกว่า 2,000 คน มีโบสถ์ ห้องพัก และอุโมงค์ลับเหมือนเขาวงกต จุดเด่นคือ โบสถ์แห่งการสวรรคต ที่มีจิตรกรรมฝาผนังสีสันสดใสจากยุคกลาง การเดินสำรวจถ้ำที่นี่ เหมือนเป็นนักผจญภัยที่ค้นพบสมบัติลับในตำนาน และถ้าคุณมาเที่ยว อย่าลืมเตรียมรองเท้าสบายๆ เพราะต้องเดินขึ้นบันไดเยอะหน่อย แต่รับรองว่าวิวจากหน้าผาคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ใกล้ทบิลิซีมีที่ที่หลายคนมองข้าม แต่เขาบอกว่าห้ามพลาด นั่นคือ อนุสาวรีย์ครอนิเคิลแห่งจอร์เจีย สร้างในปี 1985 เพื่อเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาติตั้งแต่ยุคโบราณ เสาหินมหาศาลนี้มีทั้งภาพแกะสลักของกษัตริย์ นักบุญ และวีรบุรุษ ซึ่งดูเหมือนสถานที่ที่เหล่าฮีโร่ในนิทานจะมารวมตัวต่อสู้มังกร มาที่นี่ยามพระอาทิตย์ตก แสงสีทองจะทำให้ทุกอย่างดูมีมนต์ขลัง และที่สำคัญที่นี่เข้าฟรี เหมาะมากสำหรับคนที่อยากถ่ายรูปสวยๆแบบไม่ต้องเสียตังค์ ปิดท้ายการเดินทางที่ดาร์โล ในภูมิภาคทูเชติ หมู่บ้านเล็กๆที่เหมือนฉากในนิทานพื้นบ้านจอร์เจีย ด้วยบ้านหินและโบสถ์เก่าแก่จากศตวรรษที่ 14-15 ท่ามกลางหุบเขา ที่นี่เงียบสงบและสวยงามจนอยากหยุดเวลาไว้ การเดินทางอาจต้องนั่งรถโฟร์วีล เพราะถนนค่อนข้างสมบุกสมบัน แต่รับรองว่าวิวและความสงบจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นตัวละครในเทพนิยาย ลองนั่งจิบไวน์จอร์เจียที่มีประวัติยาวนานกว่า 8,000 ปี ขณะมองวิวภูเขา สุดยอดไปเลยค่ะ เที่ยวจอร์เจียทั้งทีต้องชิมของอร่อยด้วย ลอง คาชาบุรี ขนมปังสอดไส้ชีสเยิ้มๆ หรือคินคารี เกี๊ยวน้ำซุปที่ต้องกินให้ถูกวิธี และที่ขาดไม่ได้คือไวน์จอร์เจียน ต้นกำเนิดของไวน์โลก ผลิตในเคฟรี หม้อดินแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่ยุคสำริด ถ้าได้ฟังการร้องเพลงโพลีโฟนิก มรดกทางวัฒนธรรมของยูเนสโก คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในพิธีศักดิ์สิทธิ์จากยุคโบราณ จอร์เจีย คือดินแดนที่ทุกมุมเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยาย ไม่ว่าจะเป็นปราสาทที่เล่าเรื่องราวจากยุคกลาง หมู่บ้านหินที่เป็นมรดกโลก หรือวัฒนธรรมที่อบอุ่นพร้อมไวน์รสเลิศ การเดินทางมาจอร์เจียนั้นง่ายและคุ้มค่า วีซ่าฟรีสำหรับคนไทยนานถึง 365 วัน และค่าใช้จ่ายต่อวัน เริ่มต้นแค่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาท รวมที่พัก อาหาร และการเดินทาง พร้อมที่จะออกเดินทางไปสัมผัสเวทมนต์ของจอร์เจียกันหรือยังคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกด้วยว่าที่ไหนในจอร์เจียที่คุณอยากไปที่สุด แล้วเจอกันทริปหน้า ขอบคุณค่ะ